อุ่นเครื่องกับเรดดิ้งได้อะไรบ้างครับ
ก็อย่างแรกก็ขอบคุณ ขอบคุณโอกาสครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสผมได้ อ่า ได้ไปเล่นแข่งกับเรดดิ้ง ซึ่งเรดดิ้งก็เป็นทีมที่เก่ง อยู่ อ่า ดิวิชั่นหนึ่ง
เดอะแชมเปี้ยนชิพ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วได้อะไรหลายอย่างครับ ซึ่งก็เป็นเหมือนกับนำให้เรามาแก้ แก้ไขหรือว่ามาปรับตัวเองให้เพิ่มขึ้นไปอีกครับผม
ในช่วงครึ่งเวลาหลังจะมีลูกแอสซิสต์ให้กับพินโยอิมพินิตให้ทีมชาติไทยขึ้นนำ สองหนึ่ง นะครับ รู้สึกยังไงบ้างกับลูกแอสซิสต์ลูกนี้ครับ
ก็ ก็ ก็ดีใจครับที่เป็นคนส่งให้พี่พินโยยิงเข้าประตูสองประตูต่อหนึ่ง
ครับ
ครับ ก็ทำหน้าที่ตัวเองครับ
ครับ ก็เป็นนักเตะอยู่ไม่กี่คนที่ได้ลงเล่นเกือบจะเต็มเวลาในเมื่อเกมการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับ พอใจฟอร์มโดยรวมของตัวเองไหมครับเทค
ก็พอใจมากครับ ซึ่งก็เป็นวันที่ดีครับ
อืม
ที่ผมคิดว่า เอ่อ พระเจ้าก็ให้ผมอะไรหลาย ๆ อย่างครับ
เทคเคยกล่าวกับเมืองทองทีวีเอาไว้ว่าเทคค่อนข้างโชคดี ได้มีตัวอย่างรุ่นพี่ ได้ทันตัวอย่างรุ่นพี่หลายๆคน เช่นแบ็กซ้ายเป็นพี่อุ้มธีรทร หรือเป็นพี่บาส พีรพัฒน์โนชชัยยา ที่สำคัญคือได้เห็นรุ่นพี่ในทีมอย่างคิมดองจินที่เขาผ่านเวิลด์คัพมาแล้วฮะ ตรงจุดนี้มีส่วนช่วยทำให้เรามีแรงบันดาลใจหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ มากเลยครับ ช
อืม
ส่วนนี้เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบมีความมุ่งมั่นมากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากพวกพี่ๆเขา
อืม
แล้วก็ได้เรียนรู้จากดองจินมากขึ้นนะครับ
ครับ เทคนิควิธีการเล่นวิธีการฝึกซ้อมด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม ก็ความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม หรือว่า เอ่อ ทัศนคติในการแข่ง
ครับ อาจจะโชคดีด้วยหรือเปล่าครับ เพราะว่ารูมเมทเวลาพักต่างจังหวัดนะคือพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ทำให้ <laughs> เวลาอยู่กับพี่ตองแล้วเรามีเป้าเป้าหมายในชีวิตเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าฮะ
เอ่อ ก็ถือเป็นความโชคดีมากครับที่ผมได้ อ่า เป็นรูมเมทคู่พี่ตองครับ ก็พี่เขาสอนอะไรหลาย ๆ อย่างผมในเวลาเก็บตัว
อืม
บางครั้งก็นอนคุยกันนะครับก็
อืม
เอ็งเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมช่วงนี้เป็นอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาก็ให้คำแนะนำและสอนเรื่อยๆ
ครับผม
ครับ สุดท้ายครับเทคเกมนัดที่แล้วได้มีโอกาสลงสนามด้วยในเกมใหญ่เลยเจออาร์มี่และทำผลงานได้ค่อนข้างดีพอสมควรคาดหวังไหมกับเกมเยือนชัยนาทจะมีโอกาสได้ลงสนามต่อเนื่อง
ก็คาดหวังครับก็คาดหวังว่าพระเจ้าจะให้ผมไปทำงาน
อืม อืม
คาดหวังว่าโค้ชจะให้ผมไปทำงานต่อครับ ก็แมตช์ที่ผ่านมาก็มันก็ยังไม่ถึงกับดีครับ
อืม
แต่ก็จะพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ครับ